สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ที่บริเวณสนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานี ด้านศาลพิธี นายขวัญชัย สาราคำ ประธานชมรมคนรักอุดร และคนรักภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัด ได้จัดเวทีจัดกิจกรรม โดยใช้ชื่อเวทีว่า หยุดรัฐประหาร ต้านกบฏ โดยมีแกนนำนปช นายอดิศร เพียงเกษ ได้ขึ้นปราศัยเป็นคนแรก และได้กล่าวว่าทหารออกมารัฐประหาร ทำให้ประเทศชาติล้าหลัง ไม่เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควร และโจมตีนายสุเทพ เทือกสุบรรณ เลขาธิการกลุ่มกปปส.ที่จะชัตดาวน์กรุงเทพในวันที่ สิบสาม มกราคมนี้ ว่าเป็นกบฏ มีหมายจับ ขอให้คนเสื้อแดงอย่าแตกแยก หากเกิดอะไรขึ้นกับนางสาวยิ่งลักษณ์ ให้มาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี เพราะคนอุดรธานีจะปกป้องท่านเอง โดยนายขวัญชัย สาราคำ ขึ้นเวทีปราศัยเชิญชวนมวลชน ลงขันคนละหนึ่งบาท เป็นค่าหัวในการจับกุมตัวนายสุเทพ เทือกสุบรรณ เลขาธิการกปปส.ที่วางแผนจะยึดอำนาจ ยึดทรัพย์รัฐบาลให้ครบ ห้าแสน บาท เชื่อว่าตำรวจจะต้องจับตัวได้แน่นอน เพราะนายกรัฐมนตรีสั่งให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง มาควบคุมดูแลการจับตัวนายสุเทพโดยเฉพาะ ซึ่งมวลชนได้นำเงินมาบริจาคเป็นจำนวนมาก และเชิญชวนให้มวลชนปกป้องประชาธิปไตย จากนั้นนายจตุพร พรหมพันธ์ นายณัฐวุฒิ ใสเกื้อ พร้อมแกนนำคนเสื้อแดงและสสในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ทำการจุดเทียนไขกับผู้ที่มารับฟังการปราศัยจำนวนมาก เพื่อต้องการเป็นแสงสว่างของประชาธิปไตย ไม่ให้มีการปฏิวัติ และให้มีการเดินหน้าจัดการเลือกตั้งขึ้นมาต่อไป นายจตุพร พรหมพันธ์ได้เปิดเผยว่า ภาระหน้าที่ของเราต้องรักษาไว้ในระบอบประชาธิปไตยให้คงอยู่ควบคู่กับประเทศไทย ซึ่งเราจะเอาชีวิตเป็นเดิมพันถ้าหากมีการรัฐประหาร
ภาระหน้าที่ของเรา คือการรักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตย ให้อยู่กับประเทศไทยไปชั่วลูกชั่วหลานจนกว่าชีวิตจะหาไม่ และเราจะเอาชีวิตเป็นเดิมพัน หากมีการรัฐประหารเกิดขึ้นณฐานที่มั่นเมืองหลวงแห่งคนเสื้อแดงนี้จะร่วมกับพี่น้องเสื้อแดงทั้งแผ่นดินและผู้รักประชาธิปไตยทุกสีเสื้อออกต่อต้านการรัฐประหารโดยทันที
พร้อมทั้งจุดพลังให้ผู้ที่รักประชาธิปไตยให้ลุกขึ้นมาปกป้องประชาธิปไตยพร้อมกัน นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อได้กล่าวว่าการกระทำและการแสดงบทบาทของนายสุเทพ เทือกสุบรรณและขบวนกปปส.ในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่มีการประกาศที่จะปิดกรุงเทพนั้นเป็นการทำผิดกฎหมายอย่างรุนแรงและเป็นการขัดขวางการเจริญเติบโตของประชาธิปไตยในขณะที่ประชาชนเขาต้องการที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ นายขวัญชัยได้กล่าวว่าทางชมรมคนรักอุดรจะทำกิจกรรมในลักษณะเดียวกันนี้อีกสองครั้งคือในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้โดยได้มีการเชิญอาจารย์อุดมมั่งมีดีและวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิอีกหลายคนมาเป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องประชาธิปไตยและต่อด้วยการประกาศนัดให้มีสมาชิกของชมรมคนรักอุดรที่มีรถจักรยานยนต์ไปรวมตัวกันที่สถานีวิทยุชมรมคนรักอุดรในเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อจะได้ออกมาสมทบกับขบวนของนายวิเชียรขาวขำนายกอบจ.จังหวัดอุดรธานีและจากนั้นก็จะมีการรณรงค์ขี่ไปตามท้องถนนเส้นทางต่างๆในตัวเมืองอุดรธานี
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว